เพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เลิงทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงทาจะทำการซ่อม power supply นะครับ power supply ตัวนี้ลูกค้าบอกว่ามันใช้งานไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้านะครับ เป็น power supply นะครับ ตัวแบบนี้นะครับ โอ้ โอ้ย ใช้งานไม่ได้นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เอาจิ้มลงไปในปลั๊กไฟ มันอาจจะไม่ดีก็ได้ ผมจิ้มลงไปเลยเมื่อครู่นะครับ ถ้าไฟเข้ามันจะเป็นไฟเขียวอยู่ตรงนี้ ไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมรื้อเลยนะครับ ผมได้ซ่อมเป็นคนแรกด้วย อุ้ย คือข้างถุงวะ คือข้างถุงวะ เว้ย คือข้างถุงวะ เป็นแบบนี้นะฮะ ภายในนะครับ โอ้ คือคักถูวะ นะครับ คือคักถูวะ งูประกอบไปด้วย อะไรบ้างล่ะ เหมือนกับเราเห็นเป็นวงจรทั่วไปเลย ฟิวขาดไหม ดูฟิวตรงนี้ด้วย ตามต่อเลยนะครับ นี่ ทีนี้มาดูในส่วนนี้นะครับ นะครับ ชี้อะไรวะเนี่ย ชี้อะไรวะ งงเหมือนกันว่าชี้อะไรอ่ะ อ้าว นะครับ มาดูในส่วนของ มอสเฟต ทางด้านไฟเข้า เอ้ย มันเป็นมอสเฟตหรือเป็นทรานซิสเตอร์อะไรดูก่อน อ๋อ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เก้า นั้นเพื่อน เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เขาเป็นทรานซิสเตอร์นะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเขาเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ นะครับ โอ้ย มันเหลื่อมไป ไฟสปอตไลท์มันอยู่ด้านบนเนี่ย พอดีไฟสปอตไลท์มันอยู่ด้านบนนะครับ ส่องลงมานี่ เอ่อ มุมแสงบางมุมมันมาสะท้อนหน้าผากผมหน่อยนึง มันก็เลย เป็นแสงที่จ้าสว่างขึ้นนะครับ มอส ไม่ใช่มอสเฟต ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ช็อตไหมนะครับ แต่ว่ามันฟิวไม่ขาดนั้นเพื่อน มันฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวมันจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ นี่เนาะ ฟิวไม่ขาดนะครับ พอฟิวไม่ขาดแล้วเนี่ย มันก็ ไม่น่าจะเป็นที่ทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับ นะครับ บี ซี บี อี ซี อี เห็นไหมครับ นี่ ซี อี ขึ้นข้างหนึ่ง ไม่ขึ้นข้างหนึ่ง B บี ซี บี อี ซี อี เห็นไหมครับ ทรานซิสเตอร์ไม่ช็อตนะครับ ทีนี้ทรานซิสเตอร์ไม่ช็อตแล้วนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดทรานซิสเตอร์ไม่ช็อต ทางด้านนี้นะครับเดี๋ยว ดูทางด้านไฟออกนะครับทางด้านไฟออกจะเป็น จะมีไดโอด ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับตัวนี้ อ่านานเห็นไหม ขึ้นสองข้างแล้ว วัดอย่างนี้ก็ได้นะครับวัดอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นบวกเป็นลบนะครับ เป็นบวกเป็นลบของทางด้านไฟออกนะครับ ก็จะบอกไว้ตรงไหนบอกไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับบวกเป็นลบนี่บวกนี่ลบนะครับ ทีนี้เราวัดบวกลบอย่างนี้นะครับมันจะต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับขึ้นสองข้างเลย เห็นไหมครับ แสดงว่าไดโอด ไดโอดนะครับสองตัวนี้ อาจจะมีปัญหานะครับ ตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งหมดนะครับ นะครับไดโอดนะครับมีโอกาสนะครับ นะครับไดโอดนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูครับ อ่ามาดูมาดูไดโอด ไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอดมันเป็นสามขานั่นเพื่อนไดโอดเป็นสามขา คือจะวัดขากลาง มาขาริมมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะไรครับความหมายมันจะขึ้นข้างนะครับสลับสายมันต้องไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม ตัวนี้เหมือนกันนะแต่ว่ามันต่อมันแหมมันจะมันเป็นขนานกันนั่นเพื่อนมันเป็นขนานกันไดโอดสองตัวนี้นะครับมันเป็นไดโอดสามขานะ มีสองตัวนะครับ ก็ ตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัวนี้เกิดมีการช็อตละต้องถอดออกมาครับตัวนี้ นะครับเพื่อนสังเกตนะเดี๋ยวผมสังเกตให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ คือจุดต่อนะครับ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับจะขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างนะครับนี่ต่ออย่างนี้นะแต่ทีนี้ผมจะถอดไดโอดออกนะครับ นี่คือไดโอดนะครับที่ถอดออกมานะครับ อ่านะครับ อ่ะจัดไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะวัดดูไดโอดนะทีนี้นะ อ่า ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูไดโอดเราต้องวัดดูวงจรก่อนเผื่อบางครั้งบางทีไดโอดไม่เป็นไรมันเป็นการช็อตที่อุปกรณ์ที่มันอยู่ในวงจรนี้แต่ว่าเมื่อถอดออกแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะไรพวกนั้นมันก็จะไม่เป็นอย่างชัดเจนนะเพื่อนไม่เป็นแบบนั้นชัดเจนก็เนื่องจากว่านะครับการขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างตามที่ผมกล่าวเนี่ยมันจะขึ้นกับไดโอดแต่เมื่อมันไม่มีไดโอดแล้วมันจะมีแต่ C กับพวก L พวกอะไรพวกนี้ซึ่งมันขาดไดโอดไปมันอาจจะขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอะไรพวกนี้นะครับดูนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นแล้วลง สลับสายมันก็จะขึ้นแล้วลงด้วย อ่าเห็นไหมครับอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีไดโอดนะครับนี่นะ ดึงดึด นะครับเห็นไหม อ่า ตรงไฟออกเขาเนี่ยครับจะเป็นดึงดึด ดึงดึดแล้วมันดึงดึดกับอะไรมันดึงดึดกับ C นะครับมันดึงดึดกับ C สามตัวนี้นะครับนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไดโอดเข้าไปแล้วมันจะเป็นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เพราะว่ามันจะเป็น ที่การที่ มันจะขึ้นกับไดโอดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูไดโอดนะครับ เริ่มจากตัวนี้ นะครับมันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นแคโทดร่วมนะครับเพื่อน นะครับจะเป็นแคโทดร่วมนะครับดูนะครับ นะครับอ่าเห็นไหมไหมเป็นลูกศรหมุนเข้าหากันนะครับ ก็คือมันจะมีไดโอดสองตัวอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสามขาเนี่ยครับตัวนี้เป็นแคโทดนะครับตัวนี้เป็นแอโนดแอโนด แอโนดแคโทดมีไดโอดสองตัวนะครับ ถ้าจะบอกว่าตัวนี้คือแอโนดของไดโอดตัวที่หนึ่ง นี่คือแอโนดของไดโอดตัวที่สองซึ่งอยู่ในแพ็กเกจอยู่ในกล่องเดียวกันแล้วเอาแคโทดต่อถึงกันออกมาเส้นนี้นะครับเป็นแคโทดร่วมนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเสียหรือไม่อย่างไรการวัดเหมือนไดโอดทั่วไปธรรมดา นะครับ <coughs> จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง สีแดงจับตรงขาตรงกลางเขาเนี่ย ตรงแคโทดนะครับ ปรับแอโนด มาแคโทดขึ้นข้าง สลับสายมิเตอร์ ไม่ขึ้นถูกต้องนะครับตัวนี้ไดโอดตัวที่หนึ่งในกล่องนี้ดี มาดูไดโอดตัวที่สองนะครับ สีแดงจับตรงกลางสีดำ แอโนดมาแคโทดปึ๊บขึ้นข้าง สลับสาย ปึ๊บไม่ขึ้นอ่ะดีนะครับดีนะครับเพื่อนดีนะครับ ดีนะครับอ่าตัวนี้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ แอโนดจับนี่แคโทดตรงกลางขึ้นข้าง นะครับ สลับสายมิเตอร์สลับสายมิเตอร์ ปึ๊บไม่ขึ้นเห็นไหมครับไดโอดมันจะเป็นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เฮ้ยทำไมไม่เสียเฮ้ยทำไมไม่เสียเฮ้ยมันยังมีไดโอดอีกตัวหนึ่ง เอ่อ นี่ตัวที่หนึ่งดีนะครับตัวนี้นะครับทีนี้ ขึ้นข้างโอ้มันขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเห็นเห็นเข็มมิเตอร์ไหมนะ อ่ามันต้องใช่แน่นอนสลับสายมิเตอร์ ครับเห็นไหมครับ ไดโอดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นข้างหนึ่งนะครับสีแดงจับตรงกลางเนี่ยแล้วสลับสายปุ๊บมันจะไม่ขึ้นเนี่ยนี่ถูกต้อง เห็นไหมครับถ้าแล้วทีนี้ตัวนี้นะครับ วัดสลับไปสลับมาเนี่ยเห็นไหม อ่าไดโอดตัวนี้ เสียเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม ภาพไม่ไม่ชัด ดูดิดูดิ เนี่ย ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่นะ พอเทียบกันสองตัวนี้นะครับ ตัวดีนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่ตัวเสียนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราสลับสายมิเตอร์นะครับ ตัวดีนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวเสียนะครับ ขึ้นนะครับนี่เห็นไหมวัดเปรียบเทียบกันแล้วสุดยอดตัวนี้นะครับ เสียแล้ว นี่เห็นไหมค้นพบแล้วไดโอดเสีย นะครับนะ จัดไปครับเปลี่ยนไดโอดนะครับตัวนี้เสียแล้วนะเจ๊ จัดแล้วตัวนี้เอาใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ ใส่กลับคืนเข้าไปนะครับเพื่อนใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ โอ้ย อย่างนี้นะครับโอ้ยผิดข้างผิดข้างนะ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดอย่างนี้ได้ไหมได้ครับได้ได้ไม่เป็นไรนะครับใส่ผิดอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับใส่ได้เลยนะครับรูปทรงนี้ก็ใส่ได้นะเพื่อนนะ เออแต่ว่าเราเอาไป ติดเข้ากับซิงค์ระบายความร้อนแล้วการระบายความร้อนมันจะไม่ค่อยดีก็เนื่องจากว่า หลังการระบายความร้อนอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า มันจะมีแผ่นตรงนี้นะครับแล้วอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย การระบายความร้อนก็จะไม่ดีแล้วก็ด้านหลังถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้มาหมุนเข้าเราช็อตเลยนะครับ แต่ถามว่าวงจรมันจะมีปัญหากับการทำงาน ไหมล่ะมันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหมุนไปยังไงไดโอดมันก็ถูกทางเหมือนเดิมมันนั่นแหละนะครับ แต่อย่าไปทำเถอะอย่างนั้นนะ บางคนอาจจะถามมาแบบนี้นะถ้าใส่สลับกันมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะมีใครถามไหมนะเอาไดโอดใส่นะครับ จุดหลุดหลวมที่คิดว่าน่าจะหลุดจะหลวมหรือว่าร่อนนะครับของตะกั่วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทรานเตอร์นี่นะครับแถวนี้นะครับนะ ไอ ซี ไอ ซี นะครับแล้วก็ขา ขานี่นี่ ด้วยนะครับ เอาให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้บัดกรีแล้วก็อย่าลืมล้างนะครับเพื่อนๆอ่าอย่าลืมล้างด้วย ขา ไอ ซี นี่ก็ เต็มที่เลยนะเพื่อนนะเอาเต็มที่เลยบัดกรีเต็มที่เลย เนี่ยขาหม้อแปลงไดก็นี่ก็เต็มที่ด้วยหน่อยนะครับเพื่อนนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สำคัญนะครับในส่วนของทรานสเตอร์พวกนี้ อย่าลืม C นะครับเนี่ย C นะครับ C filter แล้วช่างวิทย์ลืมไหมลืมลืมอ่าเสร็จแล้วก็จะบัดกรีนะแล้วก็จะทำการล้างนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ อย่าลืมนะนี่ เนี่ยบางครั้งบางทีเอามาปัดทำความสะอาดตัวนี้หล่นหายไปนี่หายเป๊ะไปเลยอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ไปประกอบลงเนี่ยตัวนี้เห็นไหม มันจะมาชนกับเนี่ยนะเคสมันไม่ได้ไม่ได้ต้องทำความสะอาดแล้วอย่าลืมเอาตัวนี้ใส่กลับคืนเข้ามาด้วยนะ อย่าลืมได้ไอ้เจ้าอย่าลืมเด้ นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดำเนินการ ต่อเข้ามาแบบนี้นี่ก็เอาหลอดไฟนี่มาใส่กับมันซะหน่อย เนี่ย เวลาลอง มันจะได้รู้ว่า ไฟมันออกมาแล้วก็ใช้งานได้จริงๆก็เอาหลอดไฟมาต่อเข้าแบบนี้นะ ดูไฟออกนะครับ นี่ สิบสาม จุดสี่ นี่ เขาปรับมานะครับ ค่าแรงดันไฟตัวนี้ก็คือแรงดันไฟที่ผมไม่ได้ไปปรับไปแต่งอะไรนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าบางท่านก็ใช้ในแรงดันที่เหมาะสมแล้ว เราอาจจะต้องลองปรับดู เพื่อให้รู้ว่าแรงดันไฟเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้จริง เห็นไหมครับ ลูกค้าปรับมา สิบสามจุดสี่ นะครับ อืม เอาปรับคืนยากเว้ย เอาเฮ้ย วี อาร์ พังป่าวะ เออ เท่าเดิมก็แล้ว นะครับ ก็เป็นที่ไดโอดพังนั้นเพื่อน เจ้าเวต้องทาดำเนินการเปลี่ยนไดโอดไปแล้วก็ทำการบัดกรี จุดที่หลุดหลวมก็เพียงแค่นี้นะครับ ก็คงจะต้องจากไป เออ ตัวนี้ ลูกค้าเอาไปใช้กับ กับปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นั่นแหละ พอกลางคืนมันไม่มีโซลาร์เซลล์ก็เอาตัวนี้จ่ายแทน นะครับ จะเป็นเรื่องทาจากไปครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถอนใหม่บ่แม่นถอนใหม่ธรรมดาได้พี่น้อง ถอนใหม่ตัวนี้เขาเอิ้นว่าหนาวเดือนห้า เอาไปแช่น้ำกินแล้วกินเข้าไปแล้วเย็นหนาวเลย แต่สุดท้ายแล้วผมลองแล้ว สมัยขี่คอนดอกซื่อๆนี่ฮอดบ่หนาว โอ้